มังวังเป็นยังไงกระโดดต่ำดีจังเลยแล้วสุดๆยังไงเฮ้ยเสื้อสวยเว้ยวันนี้เออดีมากเลยเสื้อสบายมากวันนี้จัดหนักไปวางวองนี่รอลเล่นรอลเล่นวังอีกแบบหนึ่งบังเออก็ว่า

ยังกาไม่แค่คนรวยเลยอ่ะมึงทำเรือที่บ้านอ่ะดีแล้วนี่ไงก็ส่มใจปันไงข้ามเรือไปเลยอเมริกาเวลาถ้ามีคนเล่นอยู่อ่ะคือเวลาเดินมาแบบเขียงวยวายฝรั่งแบบคนตัวตัวที่เล็กกว่าเราก็จะกลัวไงกี่เซตอีกกี่เซตอีกกี่เซตเราต้องก้าวแล้วเวลาเล่นเวทอ่ะกล้วะว่าโดนตีนเดี๋ยววันหลังเราตีนมากท้สุดแล้วเดี๋ยวเราไปเตะฟุตบอลกันต่อใช่ดูสครหาลเคยเห็นบอท เห็นแล้วครับเห็นเล้เครียดมากเลยอันนี้เปิดด้วยเดลิฟเล่นเอาสักห้าเซตพอก็พอรอมเดลิฟแนะนํานะครับหลังต้องตรงตลอดเลยถ้าเดลิฟนะครับเพิ่มความแข็งแรงทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับจะไม่ใช่เล่นแล้วฝึกแล้วปวดหลังล่างนะครับถ้าคนที่เล่นหลังล่างมันจะเป็นจังหวะแบบนี้พอขึ้นมาปุ๊บจะใช้หลังดันแล้วจะเจ็บดูนะปึ้งดูจังหวะก้นดีๆปึ้งตบก้น ไปไหนโชว์ดิเดนริฟไหนพูดเราเองกันไม่ต้องใช้ยังก่อนเนาะใช่มือใหม่ยังให้าจกลางตัวแข็งถ้าเริ่มตึงตงแล้วค่อยใช้ถ้ายังไม่มีก็ต้องซื้อฮะฮะ่ใช้ต้องไม่มีเครื่องซื้อถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเขาล้ำคาญนเรื่อ คไม่ทานอยู่เหนื่อยอยู่นี่ไม่เห็นนักป้า NBA เหรอเข้ามาเหนื่อยเหนื่อยอันนี้พูดจริงเงยเอาจริงก้นใหญ่เข้าห้ท่าเด็ดเล็กนี่แหละครูนี่ถามเรื่องท่านี่โชว์ตูดนี่โชว์ตูด เมื่อกี้ก็ยังไหวนะแต่ว่าบางทีมันลืมเกงตูด้วยมันก็พอเข้ามาก็เกรงอ่ะเข้าท้ายลืมไงถ้าถ้าแบบแนะนํามือใหม่ยังเกรงก้นไม่ค่อยเป็นหรือว่าให้ฝึกกับนอนบ่อยอย่างนี้ก็ได้นี่ไม่ได้ทะลึ่งนะก็ขึ้นมาถ้าไม่ใช้ไม่ได้ค่อยใช้งานอ่ะมันก็จะเกรงยากนิดนึงพลาดเหมือนหูเมื่อก่อนสมัยก่อนคนกระดิกหูได้นะแต่พอไม่ได้ใช้งานไม่มีประโยชน์ไงไม่รู้กระดิกทําไงเขานี่เป็นอาวุธพลาเลยรอเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดิกได้เยอาจริงแล้ว จริง้วจริงนะพ,าพา่อแต่โมก็ขอแบบจริงจังหน่อยวันนี้วันนี้จะไม่พูดเยอะละ ยอทานเนี่ยโคตรโดนมันเหมือนเก่งตัเก่งตลอดเวลาเล่นฟิวเวกนี้ก็ฟิวดีกว่าเหมือนเราเดินลิฟท์ค้างไว้แล้วใช้ตอกหึงตานช้ากลางวันเนี่ยเปิดได้สุดเหมือนต้องใช้ความรู้สึกเยอะๆไม่นนมนต้นนองมาต,ต้องจบ่างนี้รู้มนต้องจบแบบนี้หนีตอกหนี่างนี้เหรอใช่ให้เวลาการทำงานหน้าแขนมัขึ้นมน่อีกเก่งอ่าแล้วยืดตัวออกแล้วหดตัวปีก็เหมือนกันปูต้องทําให้การทางานของปีกเปิดออกไปให้สุด ยืดอะไรให้เกิดแล้วดึงกลับมาแล้วเก่งใช่จะได้ทำงานเต็มที่ยังไงนะยังยงไงมา, <c oughs> างี่ดิ <c oughs> ไม้ตายแล้วเนี่ยบอกคนไม่เคยเก็บเวทกก็อย่างนี้แหละโอ้โยเสียงดังปกติมีคนเก็บให้ไงไม่เทรนเนอร์ผมอย่างอย่างงี้ เราเรื่องเทรนเนอร์ฝั่งจริงเทรนเนอร์กับลูกค้าอะไรเงี้ยเวลาเทรนอ่ะจริงๆควรจะช่วยกันเก็บช่วยกันเปลี่ยนเลยน,นะแนะนําว่าคนที่เทรนกับเทรนเนอร์หรือว่าตัวเทรนเนอร์เองเนี่ยสอนให้มีการช่วยกันเก็บอะไรเงี้ยมันจะดีกว่า<อ>คุณต้องเก็บเองให้หมดคุณต้องเก็บอ้สะอาดที่ดูผอมลงไหมจริงๆออไม่มันดูเฟิร์มขึ้นน้ำหนักมนันอาจจะลดลงไม่ถึงโลแต่ว่าน้ำหนักลดนิดเดียวเอง คือบอกโปรเจกต์ที่ตั้งใจจะเปลี่ยนให้มันแบบให้มันหล่อเกือบเท่าผมก็ยังดีอ่ะนี่หน้ากลมตอนเนี้ยเออถ้าหกเดือนนี่คือหล่อกว่าละสี่เดือนนี่ยอมกว่านิดนึงยเดี๋ยวให้เล่นทีบาโรเล่นด้วยกันเราไม่ทันมากกว่าจะรู้จักอ่ะก็เล่นไปแล้วครั้งรอบนึงที่แบบร้องโอ๊ะโอ๊ยอ่ะวันนั้นที่ไม่อยู่มั้งคือไปต้องหนีเที่ยวนะไปร้องหนีเที่ยวไปตีพามาที่ฟิตเนสอ่ะไม่ซ้ำเลยเล่นแบบพี่เนสเล่นแบบพี่เนสไปดีกว่ากูเดี๋ยวนางเข้า ือเชื่อเลยอะเข็มขัดหมวกเสื้อเข็มขัดเดี๋ยวเส้นหน้าใส่สแต็ปเข้าไปอีกโอเคเลยฟูลสปอนเซอร์บายเนปิสตอนยกใช้คอร์สกดก้นลงเหมือนเทคเหมือนตอนเราเล่นท่าคอร์สอ่ะอย่าหลังคอมตอนเทคเนี่อันตรายมากดึงให้ลูกแรกเนี่ยติดใต้ราวนมตอนปล่อยปล่อยให้สุดดึงแล้วบีบสะบักด้วยนะครับเก่งท้องทุกช่วงในการฝึกถ้านี้ใครไม่ไหวใช้เข็มขัด ไปรูไปไม่เห็นรูของพ้นมาไม่แต่ว่านี่อันนี้ชอบชอบลูกสิบกว่าดเลยหรือว่าลูกมัสวยดิมาเอาจริงละสิบห้าทีเข้าเมาเข้าเนี้ยเข้าฟังเข้าเข้า ดูไว้นะครับเด็กๆดูไว้นะครับเด็กๆเฮ้ยไหวเบอร์แล้วเนี่ยเล่นหลังแบบเอาจริงถ้าเล่นจริงๆนะบางทีเหนื่อยอาคลายก็ที่ต่อเป็นเตะบอลต่ออีกสองชั่วโมงนะแต่ยังไหวอยู่แหละไม่หวเบอร์แล้วเนี่ยนี่นี่นี่เวลาแบบนี่ก็ถอดมีโอ้โหโอู้หูถอดอยู่เงี้ย เวลาถอด้งถอได้ไว้เวลาพันนะครับบาต้องอยู่ระหว่างตรงนี้แล้วพันเข้าไปมือเข็มขัดให้ตรงนี้ะแตบแล้วก็บาอยู่ตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะลงโลนึงนะเะเป๊ะเลย92.5เหลือ91.5วันนี้ชัวร์ๆชัวร์เลยอ่ะจริง <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทางเอาไปจัดไปเฮ้ยนั่งไงนั่งไง92เมื่อกี้บอกลงมาจาก92.5เหลือ92.1คิดว่าน่าจะลงโลนึงนะ92.5เหลือ91.5วันนี้ชัวร์ โหดโคตรโหดทำไมดำหนักบุรุษน้ำหนักการชั่งหนักมันจะเหวี่ยงขึ้นลงประมาณ2อกิโลมากไปเบี่ยงเบี่ยงเยอะขนาดนั้นนะน้ำไงเห <_ d un> มือนกับว่าตอนเช้าชั่งมาย,ายังไงก็น้ำหนักน้อยกว่าตอนเย็นผมชั่งน้ำหนักต่างกัน2อกิโลน้ำหนักไม่ต้องไปซีเรียสขึ้นบวกลบก2อกิโลไม่เป็นไรแต่ถ้ามันบวกขึ้นไปแล้วมันไม่ลดลงมาภายในหนึ่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์แปลว่าอ้วนแล้วหรอเนี่อมีปัญหาแล้วแต่หลักๆไม่สำคัญหรอกเพราะว่าดูจากแบบกระจกดีกว่าดูอย่างเงี้ยพี่ดูอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โห อย่างเงี้ยจะไม่ไปไหนเลยเคราวนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกกล้ามเนื้อหลังกันบ้างนะครับกล้ามเนื้อหลังนี่หลายหลายคนอาจจะละเลยนะครับการฝึกกล้ามเนื้อหลังทําให้ตัวเราบาลานซ์มากขึ้นใครที่ไม่ค่อยได้เล่นหลังเล่นแต่ดันอย่างเดียวเล่นแต่ไหลเล่นแต่แขนเล่นแต่อ,อกอะไรเงี้ยไม่แนะนําเลยโพสเอร์เสียหมดเลยนะครับ <ๆ S 1> การทํางานของคนส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่โน้มตัวมานานเพราะฉะนั้นการฝึกกล้ามเนื้อหลังหลังบนหลังกลางหลังล่างนะครับสำคัญหมดเลยทําให้โพสเอร์ของเราเป็นคนเดินตัวตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วคดึงข้อไหวไหมดึงข้อดึงข้อพายดึงข้อเอาเอาเข่าขึ้นไปวางนี้จับนี้ดึงข้อคือยิ่งยิ่งหวังยิ่งใส่เยอะมันยิ่งแน่นเออก่อนตัวลงเชิดอกขึ้นหนึ่งหนักนะชาดึงปึ๊บสองไปแปดทีแปดดึงแปดทีฮึ๊บดึงสามดีดึงปึ๊บแปดโอเคพอแต่แต่จะหนักไปนิดนึงคนจริงเขาเล่นอย่างนี้คนจริงก็ได้ ทั้งสิบทั้งยี Ooh, ่ห้าทั้งถึงออ <c oughs> <c oughs> คือท่าท่านี้ก็ท้าเล่นดึงบ่อยๆก็ดึงคอได้ไม่ว่าจะเป็นตัวแล็พูดาวนะครับหรือว่าตัวแอซิสชินับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ยางยืดว s i ิ t เซนส์แบนมาช่วยในการดึงให้มันง่ายขึ้นก็ได้ ช่วยเลยครับพูดดีๆก่อนโอเคช่วยมันก็ได้สองตากยังไปต่ออีกเหรอไม่ถามพอพอแลยคุณเหนื่อยเหนื่อยเจ็บนักงเหนืยเฮ้ยเมื่อกี้เข่าพับเลยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ย เฮ้ยฟูสวยอะเนี่ยคนเนี้ยที่ฟูชอบอะ่ะแม่เปลี่ยนเร็วมากมีแต่แบบข่าวต้องเพลนี่หมายสารถึงบ้านเกียนจำไห้นะครับผ้าคา <c ans> นินจุดเจฟอร์ J นะครับ <c ans> ก็ให้กดบล็อกเขาทันทีเลยกดรีพอร์ตเยอะๆเ <c ans> ช่นเดียวกับเนี่ยฟิตน,นะครับเอาฟ <c ans> ูเปิดใจเลยเปิดใจหน่อยเปิดใจเลยเปิดใจอยากบอกอะไรบอกพูดได้เลยเต็มที่เลยเป็นอะไรไม่มีสบายใจมากเลยครับเทรนเน่เทรนดีโปรแกรมนี่แหละโอเคเลยนี่ไม่เหมือน My My ไม่เครียดจนเกินไปไม่ก็เห็นน้องอ้วนไงแล้วก็อยากให้น้องสุขภาพดีอยากช่วยเหลืออยากช่วยเหลือน้อง <c oughs> เพราะน้องแบบเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจอ้วนแล้วที่เกียโกจโรคหลังยาวโรคหน้าตาไม่ดีโรคหน้าสารเปาโรคอ้วนจนไม่มีแฟนแต่ว่าแบบพี่ช่วยชีวิตหนูเอาไว้ก็วันนี้นะครับเป็นโปรแกรมของ f u l อัปเดตในสัปดาห์ที่น่าจะเริ่มเข้าสัปดาห์ที่3าแล้วชก็เป็นโปรแกรมแบบ สบายๆเล่นออกองรัางกายแล้วมีความสุขอันนี้คือบรรยากาศที่เวลาผมสอนหรือว่าเวลาผมออกกำลังกายเองเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงในฟิตเนสจริงๆผมอยากสร้างสังคมฟิตเนสขึ้นมานะครับในมุมที่แบบว่า บางคนอาจจะคิดว่าอาการของกายจะต้องเครียดนะครับแต่จริงๆการมายิมเนี่ยมาเจอสังคมดีๆมาเจอเพื่อนเนี่ยมันสนุกมากๆก็กตั้งใจจะทําให้ให้ทุกคนเห็นด้วยว่าการออกกายมันการเล่นเวทเทรนนิ่งมันตอบโนทย์ม่กนุนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับจะทําให้เห็นเลยว่าแบบเวลาผมเทรนจริงแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเอามาถ่ายแบบเรไทา,าให้เพื่อนได้เห็นได้เลยให้เป็นสกีพยานเลยว่าเทรนเราเห็นผล หรรือไมนะคับส่วนเรื่องอาหารนะครับยังไงคุณก็ต้องควบคุมอาหารให้ถูกหลักโภชนาการอยู่ดีนะครับเลือกกินตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยบางคนสะดวก3มือ้อบางคนสะดวก6มือ้อบางคนสะดวกสมือ้อน,นี่แล้วแต่เลยนะครับแฮปปี้มาเต็ม10ให้เท่าไหร่ออกกำลังกายเล่นเวทให้สิบให้สิบให้สิบจริงเหรอเออจริงจริง,งไม่เครียดเลยไม่เครียดใช่ป่ะไม่เครีคยดเลยชิวๆดีลแล้วก<ๆ>็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอพิโซดนี้บอกเลยว่าสาระสิบเปอร์เซ็นต์ไรสาระเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลบคนยังไงอย่าเพิ่งกดอันซับสไ เรียบร้อยแล้วกูพูดจบแทนดิโอเควันนี้อย่าลืม subscribe ติดตามชัยในอูปูไหมเนี่ยพอลล์ทาง Facebook Instagram แล้วก็ช้อปสินค้าที่ neffit d o com เฮ้ยยูทูปไปไหนอ๋อยูทูปถึงหลักเลยอินสตาแกรมยูทูปชื่อ neffit อินสตาแกรม neffit แล้วก็เฟซบุ๊ก neffit นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับตามนั่นแหละกูขี้เกียจแล้วแม่งจะห้านาทีแล้วขอบคุณครับเอ้ยอันนี้เขาไปตัดต่อมะเนี่ยฮะ ไม่ตัดเอาแบบนี้แหละไม่้องตัดนะครับคนตัดต่อเฮียกูดูงงเลยไปเล่นต่อมาดูสภาพกังฟูฟิตกันนะครับมาเตะฟุตบอลสู้ไหมครับสบายสบายนะยิงไปกี่ลูกอฮะอแอเซตเยอะอยู่กหลังไงก็ลังไงมีพาฝรั่งมาเตะบอลนะครับคือเราแพ้เขาไงฮะเราเลยต้องมานั่งรอ